เช้ามาก็เจอแฟนคลับเลย แต่ไม่ใช่ตัวนี้ แต่เป็นคนนี้
เอาได้สุภาพไหมนี่
อ้าวสวัสดีครับ
โอ้
ไม่ผมไม่เห็นหน้าใครอะ
เตรียมตัวในเช้าเลยมาถึงหมายครับ แต่ว่าลุงมาถึงก่อนเราอีมาถึงแต่เมื่อคืนแล้วได้ปลาตัวสวยๆมาหนึ่งตัวนั่นคือพงแดง แม่มันดีจริงๆคุณลุงมาถึงก็ได้ตัวเลยมาเราเดินลงไปในน้ำกันดีกว่าครับ อุปกรณ์เราเซ็ตพร้อมแล้วนะครับแหที่มาคือแหเจ็ดศอกกว้าง หนึ่งจุดห้า เซนแหแรกลงไปใจแทบคว่ำโอ้โหเฉียวหัวมันนิดเดียวเองไอ้งูบ้าเอ้ยใจหายหมดเลยดูดีไม่เข้าแหเราโอ้โหมันกำลังลากปลาตีนไปกินเลยมาถึงก็มาแหแรกเราปลดได้ปูนี่มาตัวหนึ่งเป็นปูม้านั่นเองแล้วก็กุ้งมันเพียบเลยโอ้โหแหนี้เพียบเลยจริง ๆ เลยเชียวอยากให้คนมาตกปลาเลย วางกันต่อไปเรื่อยๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็ลากเข้ามาแล้วตัวนี้จะมีอะไรหรือไม่แหนี้ตอนรูปนั้นนะโอ้โหเสียวเหมือนกันนะเนี่ยตอนยกขึ้นมาไม่รู้ว่าได้อะไร แต่ว่ากระพงข้างปานปลาเห็ดโคนปล่อยไปนี่จิ๋วเกินไปแหแหนึงลงไปแล้วฟ้ามือแบบนี้มันหวานแล้วจะได้อะไรมาดูเราได้อะไร
อ๋อขูด